อ่ะโทษนะคะ ขึ้นมาเลย กดอย่างนี้คือเจ็บ
ใช่ค่ะ
เอาเอาเอาแบบที่หนูแบบนั่งสบายสบาย
อืม
หนูไม่ได้เป็นตรงโคน หนูเป็นแค่ตรงมุมแบบอย่างนี้ แล้วก็ข้างเล็บนะคะ มุมข้างเล็บเนี่ยหนูจะตัดให้มันเป็นทรงแหลมแบบนี้ ถ้าหนูตัดเป็นทรงแหลมเงี้ย เล็บเล็กๆหนูก็จะขบได้นะ
มันก็เคยขบเหมือนกันค่ะ
อืม หนูต้องเปลี่ยนใหม่ เวลาหนูตัดตัดเฉพาะด้านหน้า ให้เป็นมนๆอย่างเงี้ย ไม่ต้องกลัวค่ะ
อืม
เวลาเราแช่น้ำเราก็ไอ้ตรงนี้ออก แล้วเนื้อมันก็จะได้ยุบ อันนี้มันคือแบบเนื้อตายอะไรอย่างเงี้ย ง่ายลูก หนูไม่ได้เป็นถึงโคนเนี่ย พี่อ้อมกดตรงนี้หนูไม่เจ็บ เจ็บไหม
ไม่
หนูเจ็บแต่มุมนี้
อืม
หืม ยังลูกยัง อืม ออกแล้ว
อืม
เพื่อนบอกชิวๆ นี่นะ ใหญ่ไหม
หนูใส่รองเท้าผ้าใบไม่ได้เลยอะ
อืม แล้วรองเท้าผ้าใบหนูค่อนข้างที่จะหนักมาก ไอ้คู่ที่จอดอยู่นั่นของหนูใช่ไหม
ใช่ค่ะ อ๋อของเพื่อนค่ะของหนูก็ประมาณนั้นนะคะ
อ๋อของ อ๋อ ถ้าหนูใส่คู่แบบคู่ใหญ่แบบนั้นนะหนูตาย <laughs> อ่ะเดี๋ยวนะ พี่อ้อมกด ถูกได้ยัง
ไม่แล้วค่ะแต่มันเหมือนเป็นแสบ
แสบเพราะว่าสเปรย์ค่ะ เพราะเอาออกแล้ว กดอย่างนี้
ๆไม่เจ็บแล้วค่ะ
อย่างนี้
อืม
ไม่เจ็บแล้วใช่ไหม
มันเหมือน จี๊ดจี๊ดตรงข้างๆนิดนึง มันเป็นเพราะสเปรย์นั่นแหละค่ะ โอ้ อ่า
มันจะแสบ หนูต้อง
อืม เออ
แล้วก่อน อืม ถ้าหนูยังจี๊ดมันยังมี อ่ะ เมื่อกี้ออกแล้วนะ ชิ้น นี้ อืม
ไม่จี๊ดแล้วค่ะ
อืม เดี๋ยวพี่เอื้อมทำแผล หนูต้องกินยาแก้อักเสบนะ
ค่ะ
เพราะว่าหนูมีเนื้อตรงนี้มันปิ้นขึ้นมาเนี่ย อาจจะเป็นเพราะหนูใส่รองเท้าผ้าใบมัน มันอับมันอบไง
ค่ะ
เนื้อแดงเนี่ยมันปิ้น หนูต้องกินยาแก้อักเสบ เดี๋ยวพี่เอื้อมทำ แผล
เขาไม่
เดี๋ยวก่อน อ่ะ หนูลองจิกพื้นดู
ไม่เจ็บแล้วค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวพี่เอื้อมทำแผลให้